Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผมแล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัด เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ
ว่างนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับแม่จินตนามงคล
อ่าผม ทหาร ที่ผมเป็นอยู่
นะครับ จะถือโอกาสนะครับ มาร้องเพลงอวยพรให้ลุง
อ๋อที่ผมใส่ไปเมื่อวานมั้งที่เป็นข่าว
นะครับ จะจัดนางรำ
ผมก็ถาม
อ๋อ
มาด้วยนะครับแม่จินตนามงคลเนี่ยนะครับ
นี้
ถ้าใครเคยดูท่านเนี่ยท่านเคย
ที่ผมเป็นอ่าเป็นทหารนะครับแล้วก็ได้ได้รับ
ร้องเพลงออกทีวีใช่ไหมครับเสียงดีมาก นะครับเป็นผู้ใหญ่นะครับ
ทีนี้ผมก็เกษียณแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีที่พวกเรานะครับให้ความเคารพรักนะครับท่าน
ทำให้ลุงพล ให้ป้าแตนด้วย ให้ลุงพลด้วยนะครับ
นะครับเป็น
ที่ผมคิดว่าเป็นความ
เป็นบุคคลหนึ่ง
อะไรสูงสุดของผมเลย
นะครับที่อยู่กับพวกเรา
เกี่ยวกับ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ตั้งแต่
นะครับ ผมก็เห็นว่าลุงพลเป็นคนที่จะเป็น
ตั้งแต่องค์ปู่ผมไม่ผมไม่ทราบว่าหัวใจองค์ปู่นี่เป็นมาจากท่านหรือเปล่า
เป็นคนเพื่อสังคม แล้วก็ออกสู่งานราชการเยอะแยะ
นะ นะครับที่เห็นมาในวันนั้นนะครับเราอยู่เราก็อยู่ด้วยกันนี่แหละนะครับ
ก็จะให้ลุงพลแล้วก็แล้วก็ป้าแตนเลยนะลุงพลนะ
ครับผม
ท่านคือหัวใจ
ภูภูมิใจ
ป้าแตนอยู่ไหม
นะครับดวงหนึ่ง
มาก
ข้างหลังข้างหลัง
ป้าแตนอยู่ข้างหลัง
ของที่นี่
ข้างหลัง
ป้าแตนป้าแตน
นะครับ
ไปไปเฮีย
ป้าแตนผม
ครับ
ของวัตถุมงคลนะครับให้ลุงพลคืออะไรครับ
ปักเลยไหมอ่ะ
เป็นของรอ
อาจารย์ปักเลยมั้ง
รอสิบนะครับ ที่ผมอยู่ในส่วนราชการแล้วก็
ปักแล้วจะเป็นข่าวไหมครับลุงฮะไม่ข่าวครับ
นะครับอาจารย์ธีรชัดศักยบุตรนะครับมาถึงแล้วนะครับ
ได้เหรียญมา
อาจารย์ปักเลยก็ได้
ฝากเลยนะ
ฝากเลยค่ะฝากเลย
พี่น้องยูทูบเบอร์นะครับมา
ทั้งสองท่านเลย
ดวงใจต้องอยู่ฝั่งนี้เนาะ
จากทั่วประเทศ
ดวงใจนะ
ปักฝั่งนี้ก็ได้
อันนี้คือสูงสุดของสถาบันนะครับ
นะครับทุกท่านเลยที่มานะครับที่
ในนามผมเป็นข้าราชการส่วนหนึ่ง
ที่เข้ามานะครับเข้ามาทักทายกันนะครับเนาะถ้า
ของทหารนะครับ และผมเกษียณแล้ว
ไม่นอนมาไทย
ทักทายกันไม่ทั่ว
ผมก็นำมา
ทั้งพี่
ถึงก็ขออภัย
มอบให้
มาอยู่ทั้งพี่
นะครับ
ที่อยู่บ้านคืออยู่สูงสุดที่ผมเลยนะครับ
ผมมีอีกท่านหนึ่งนะครับผมยังไม่เห็นนะครับ
ผมขอมอบให้กับ ทั้งสองท่าน
ไปยืนใกล้ๆ
เพราะว่า
ที่ผมรัก
ก็ได้คนนั้นไปยืนคนนั้น
จะมีของ
และ
เออ
ขอบคุณ
ขวัญมอบ
ผมรักและผมเคารพ
ครับอาจารย์
ให้นะครับ
มากนะครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
คนนิรนาม
ค่ะอาจารย์
เขาปก
มาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ
เพราะว่าสองท่านเขาชอบใส่ใส่ชุดแบบนี้
เห็นเห็นเห็น
มา
ชุดแบบนี้นะ
ใช่ประคาม
จะเหมาะมากเลยครับ อ่าทางนี้เนาะ
ยืดตู้นั้น ไม่ใส่น้ำหอมไม่ตู้นั้น
ทางขวา
นะครับท่านใดนะครับ
ป้าแตนผมบ่มีหยังให้
เห็นเห็น
ยังว่างอยู่นะครับเดี๋ยว
ผมมีแต่กำลังใจให้เด้อ
ลุงพลจะ
จำได้เสียง
จะหิว
มีอีกอัน
หัวเราะ
ข้าว
หนึ่งสี
พ่อล่ะ
นะครับไปทานก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับ
เหลืองๆน่ะ คู่กันได้
ใครเบิ่ง
เพราะว่า
ที่ที่ข้าราชการส่วนใหญ่
เจ้าว่าเจ้าหัวเราะ
ตอน
เขาจะใส่
โอ้เสียงหัวว่าคือไผ
เพราะว่าเดี๋ยววิธีแปดโมงสามสิบ
เสียงหัวฟังแล้วมี
เป็นเกียรติ
เก้านาที
ความสุข
สูงสุดของผมนะครับ
เราจะเริ่มพิธีนะครับเดี๋ยวจะ
ที่มอบสิ่งนี้ให้กับคนที่ผมเคารพนะครับ
สายนะครับที่ที่ท่านจะยังไม่ได้ทานข้าวนะครับ
แล้วก็รัก
วันนี้นะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านทนายหลายท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
อ่านี่แหละ
นะครับท่านทนายนะครับเป็นผู้ใหญ่นะครับทนายปานนะครับทนาย
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์ครับ
สูงสุดสูงสุดครับ
ที่เป็นทีมงานนะครับของลุงพลนะครับ
สาธุ
วันนี้มาด้วยนะครับสองท่านด้วยกัน
ตอนนี้อาจารย์ธีรชัดมอบ
นะครับ แล้วเรายังได้รับเกียรตินะครับจากทนาย
ของรอสิบนะครับ
ของ
ครับ
อุทัย
รอสิบ
ในกล่องนี้ได้
ปานทอง
ชมนะมามอบ
นึกถึงท่านนะ
ทนาย
ให้ไม่พอ
นบ
เออ
ท่านผู้ชมเอา
ทนายนงนะครับ
มีกล่อง
ติดให้ด้วยท่านผู้ชม
มานะครับ แล้วก็
สาธุสาธุ
เอาค่ะ
ยูทูบเบอร์ที่เป็นผู้ใหญ่
ขออนุญาต
อย่าไปเสียบอันนั้นเพิ่นเด้อ
ผู้ใหญ่อีกหลายท่านด้วยกันนะครับ ที่เดินทางวันนี้
บ่มีดอก
โอ้
นะครับเราขอต้อนรับนะครับสู่
มันหน่อยไปแล้ว
อันนั้น
องค์ปู่ปาริจิตนาคราชวังปู่ปาริจิตนาคราชตรงนี้
ไม่น้อยอย่าหัวลอกกล้องมันสั่น
นะครับ นะครับ
เจ้า
อย่าหัวอย่าหัว
วันนี้นะครับแต่จะขออนุญาตนะครับ
เจ้าแล้วจะต้องให้เจ้าหัวไหล
โดยไม่ได้รับเชิญเป็นพิธีกรตรงนี้ก็แล้วกัน
เบิ่งสองเสียบย่านบ่ได้รถอันปฏิ
นะครับ
ต้องเปิดสลักกันใช่
เห็นหน้าเรากับหัวรถ
โอ้สวยงามมากสวยงามมากครับ
ครับ
เออขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับขอบพระคุณครับอาจารย์
ครับเกิดความเป็นสิริมงคลแล้วก็
ครับ
จะเลื่อนยังไงก็ชนะอยู่ดีนะครับผมครับ
สาธุครับ
สาธุสาธุ
สาธุค่ะ
สาธุให้ลุงพลกับป้าแตนชนะทุกสิ่งทุกอย่างครับ
อ่าชนะทุกสิ่งอย่าง
ครับเช่นกันครับเช่นกัน
คือวันที่ยี่สิบ ธันวาคม
ใช่
เราจะไปที่นู่นอีกนะครับ แล้วก็วันที่สิบ มาที่นี่ครับ งานมีเหมือนเดิมครับ
ครับ
เมื่อคืนมาถึงเ
พักผ่อนด้วยนะ
พักผ่อน
กือบสองทุ่มอยู่ที่นี่
พักผ่อนด้วยนะเชฟยัน
เห็นโพสต์อีกสามชั่วโมงถึงไม่ไปแหละ
เห็นบ่าวนุมาต้อนรับ
เห็นลุงพลกับป้าแตนแล้วแบบ เมื่อยบางทีหนาเมื่อยเนาะพักผ่อน
ครับ
อืม
หน่อยครับ
โอ้ยหน้าเจ้าได้ก็หัวมันนั่น
พักผ่อนหน่อย
สวัสดีครับ
ใครก็ได้
ครับอาจารย์ครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับทุกช่องเลยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ ช่องอาจารย์พิรชัด
สวัสดีอาจารย์
พิชัดชาแนลใช่ไหมครับหรือช่องอะไร
พี่ชัด อ่า fctp Channel
ครับ
นะครับฝาก
อืม
อย่าเปลี่ยนบ่อยนะอาจารย์เขาจะพิมพ์ไม่เห็น
ด้วยครับ นะฮะ
นะ
มีความสุขมากนะครับ
แล้วมีช่องของใครอีกมีช่องใครอีกมีช่อง
ผมมาวันนี้ มีใครอีก
สำรองอีกไหมอาจารย์มีสองช่องไหมเหรอ
ก็ผมจะมี
นี่ไงไม่มีใครรู้จักเลยเนี่ย
ริชัด เอฟ ซี ทีพี
ใช่ช่องผมไม่มีใครรู้จักป้าแตน
Family
ครับใช่
ประกาศให้ผมนะ
คนเบิ่งเป็นแสนเป็นล้านนะเจ้า
อ่ะ แนะนำแฟนหน่อยกับ
ว่าต้องว่า
อ๋อนี่เหรอ
ลูกสาว
ผมก็ว่าทำไมเดินตามตลอด
อ๋อลูกสาว
ครับ
เขา
อาจารย์อาจารย์ลูกสาวโตขนาด
ลูกสาวนะ
เขาเปิด
นี้เลยเหรอครับ
ลูกสาว
เทอมวันนี้แต่ว่าพามา
ครับ
นี่นี่
มาครั้ง
อ๋อ
ก็ลูกสาวใช่ไหมครับ
รู้รู้สึกว่าจะมาครั้งหนึ่งแล้วลูกสาวอ่ะ
อาจารย์
สวัสดีค่ะสวัสดี
ใช่ตามพ่อ
ลูกสาว
ค่ะ
ตลอดค่ะสวัสดีครับ
ลูกสาวภรรยา
อ๋อเดี๋ยวคิดว่ามีลูกสาวโตขนาดนี้
ก็คืออยู่กับพ่อคุยเรื่องลุงพลจนรักลุงพลหมดแล้ว
ครับ
ทั้งสองคนแล้วขออนุญาตถ่ายรูปเลยนะถ่ายรูปกับลุงพลป้าแตนนะ
ครับ
ครับมา
เอามานะคะเนี่ยตรงนี้ดีกว่าได้มีฟูด้วยนะ
ผมเชิญครับ
เป็นเกียรติประวัติอย่างสูง
มุมนี้ก็ได้มุมนี้ก็ได้ครับ
มา
มาถึงรองเท้าหมอไม่
มาไปมา
ผมถามหน่อยเพิ่งเพิ่งเคยเห็นตัวลุงพลเป็นๆใช่ไหมครับ
เราต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้ว
เป็นตลอดเลย
เป็นตลอด
มาแล้วอ่า ในกล้องเราถ่ายด้วย
กล้องอาจารย์อยู่ไหนเนาะบัดนี้
แล้ววันที่
ผมขอแทรกด้วยนะครับ
วันที่
พี่ถ่ายให้ไหม
วันที่สิบ ธันวา อ่าผมจะได้เมื่อกี้ผมไปพักอยู่ตรงนี้จะได้จองไว้เลย
ครับ ครับ
ขอบคุณมากนะครับทุกช่องนะฮะขอให้เจริญเจริญทั้งหมด เรามาอยู่กับคนที่เรารัก
ครับ
นะผมก็กลัวว่าผมมาแล้วผมจะร้องไห้ด้วยซ้ำแต่เนื่องจากว่า มันมีการ ผิดเคลื่อนไหวนิดหน่อยใช่ไหม
ครับ
ทำให้เรายังไงแล้วก็มั่นใจว่าลุงพลป้าแตนของเราเนี่ยเป็นคนดีแล้วก็
ขอบพระคุณครับ
สิ่งคนดีสิ่งดีคุ้มครอง
ขอบคุณมากค่ะ
นะครับเมื่อกี้ผมมานะครับ แม่บ้านที่ที่ผมพัก อ่ามีนักข่าวนะเขาเยอะเขาบอกว่า มาจากไหนเขาบอกว่า ไม่รู้เขาเขาบอกว่าน่าจะมีงานแถวนี้แล้วก็นักข่าวเยอะมาก เอากลับเขาบอกนักข่าวไปเลยเขาบอกไปแล้ว ผมก็เลยบอกว่าผมมานาลุงพล เขาถามว่า ลุงพลสร้างเสร็จแล้วเหรอเขาอยู่ใกล้เขาเขาอยากมามากก็คืออยู่ที่อำเภอบ้านม่วง
อืม
แสดงว่าคนสกลนี่รักลุงพลทุกคน
ครับ
แม้แต่แม่บ้านนะครับ
ครับผม
นี่คือคนดีกับป้าแตนนะครับผมขอการันตีอีกคนหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
ค่ะทุกคนขอบคุณค่
ครับ
ครับ
ครับอยากให้อาจารย์ฟาดเป็นชุด
ะ
จัดให้นะครับเคลียร์ชัด
ยุคประจำมานะครับเนี่ยทำบ่อย
ทีพี Channel
โอเคขอบคุณมาก
มาก
ครับผม
ผมก็ฟาดที่กันเนี่ยลุง
ฟาดเป็นชุดเอาชุดไทยชุดลำชุดอะไรมาก็ไม่รู้
อ๋อ
เราก็ เราก็เข้าไปดูเอ๊ะฟาดยังไงฟาดเป็นชุด
นี่ เดี๋ยวจะเรียนรู้สายฟาดจากนี่เยอะเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่ไงนี่สายฟ้านี่คนนี้สุดยอด
ฟาดไปฟาดมาก็ฟาดติดคุกแล้ว
เสียงเสียงไม่เคยตก
อันนี้นี่สาย dark
ไล่ไล่ไล่ขอโทษเขากันอยู่เนี่ยกลัวเขาไปแจ้ง
สายดักสายดัก
ไล่ขอโทษมั่วไปหมดแล้วตอนเนี้ย
ครับ
กล่าวหาว่าเป็นคนผิด โอ้ชีวิตอะไรหนักหนา ทั้งที่รักและคอยเมตตา ยังมีวายกล่าวหา ว่าเราย่ำยีความจริงที่เกิดใจเรารู้ดี ยังรักและคอยหวังดี คิดถึงทุกลมหายใจ